โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วย วันนี้เรามาอยู่ในเกม roblox เกมไพ่นะ roblox เกมไพ่ คือไพ่ UNO นะ เดี๋ยวหา map ก่อน รอแป๊บนึงนะ รอได้อยู่แล้วล่ะพวกมึงอะ map ไม่น่าจะมีแล้วล่ะ โอ้พระเจ้าแม่งไม่มี map ให้เล่นเลยเหรอวะ โอ้จะสร้าง map ดีไหมเนี่ย ไม่สร้างดีกว่า โอ้เจอละ เข้ารวมเลยเพื่อน โอ้มาแล้ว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  โอ้ว้าวว้าวว้าว นี่มันอะไรวะเนี่ย ว้าว ตานี้ก็น่าจะ ชนะมั้ง ชนะปะวะ น่าจะชนะนะ วางไปเลยน้อง โอ้สีฟ้าเราไม่มีสีฟ้าว่ะ โอ้สีแดงสีแดงเรามี โอ้เรามีสีแดง <coughs> โอ้เรามีสีแดงด้วยนะเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้ เอาหมายเลข4ลงไปก่อนเลย แล้วก็ค่อยสลับ เฮ้ยไม่ได้แล้วนี่หว่า ไม่เป็นไร สีแดง สีเหลืองว่ะ ไม่เป็นไรเรามีสีเหลือง เหลืองเหลืองเหลือง โอ้ เอาล่ะ มาเปลี่ยนสีกันดีกว่าเอาเป็นสี แดง สีแดงน่าจะ work นะ ตอนนี้เราไม่มีอันไหนจับคู่เลยโอ้ยเฮียน่าจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะเนี่ย โอ้แม่งพลาดว่ะ โอ้สลับอีกแล้ว โอ้ได้สีนั่นมาก็ดีว่ะ บวกให้นั่นดีให้นั่นอ่ะ โอ้แม่ง เอาเปลี่ยนสีก่อนเลยเพราะว่าเรารู้แล้วว่าใบนั้นแม่งสีเขียว แล้วก็บวกให้มันไป อ้าว ไม่ใช่เหรอวะเนี่ย โอ้กูละเห็นละท้อพลาดว่ะ <laughs> บ้าไปแล้วเฮ้ยเลข3เรามี เฮ้ยเขียวอุ้ยเขียวว่ะ เขียวว่ะเฮ้ย เขียวไปเขียวไป เขียวไป เหลืออันเดียวแล้วเหลืออันเดียวแล้ว มามาฟ้าฟ้าขอฟ้า กูขอแค่ฟ้าพอ9ก็ได้ เออเร็ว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  เอาดิเร็ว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 คิดดิเว้ยกูจะชนะแล้ว กูต้องชนะเว้ย เร็ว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  โอ้แม่งไม่มีอ่ะ โอ้จะแพ้เฮ้ย บวกให้มันดิบวกให้มัน บวกให้มัน โอ้เย็นเย็นเย็น โอ้เรามีแต่ไพ่คูณสอง ใช้ไพ่คูณสองก็แล้วกัน เอาลงไม่ได้เหรอเอาลงแล้วลงแล้ว เกมบักๆหน่อยก็แล้วกัน อย่าบวกให้กูไม่ โอ้ฟาก โอ้ไม่ โอ้7 0เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะมีโอกาสแล้วเว้ย มีโอกาสชนะแล้วเว้ยกูจะชนะแล้วเว้ย กูต้องชนะกูต้องชนะ โอ้9กับ3เฮ้ยไม่มีว่ะ โอ้ออก3มาดิ ใครก็ได้3มาดิ3มาดิ3มาดิเฮ้ย เฮ้ยชนะว่ะ เฮ้ยชนะ เออโอ้แม่งเย็ดแม่งไม่ชนะแล้วไอ้ห่า โอ้ โอ้ โอ้คูณ2ไปให้น้อง แบนไป1โอ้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 ใครจะชนะกันแน่เนี่ยไม่รู้เลยนะเนี่ย โอ้3ไพ่ เร็วเร็วเร็วอุ้ย2ว่ะ อุ้ย3ได้3แล้ว เร็ว ลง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  เอาดิเอาดิกูชนะแล้วกูชนะแน่ๆ บอกเลยขอแค่เปลี่ยนสีได้อะ ชนะแล้ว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 ชนะเว้ย อ้าวยังเหรอชนะแล้ววู ก็เกมนี้ก็สนุกมากเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยบาย